สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับพี่ปานาอา อ่ะ พี่น้องสุกูสุคนเด้อค่ะ พี่น้อง วันนี้ เป็นวันพฤหัสบดี ที่หนึ่ง มือทุกคนรอคอยกับมาถึงแล้วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ <coughs> วันรวย วันที่ทุกคนรอคอย มือรวย มือรับทรัพย์ มือรับโศก ยิ้มสู้ ยิ้ม ยิ้มไว้ดี เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ <laughs> ยิ้มไว้ดี เพิ่นว่าใจดีสู้เสือไว้เนาะ เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง <laughs> เอาใกล้มือหวยออก แม่ครัวเคยบอกว่ามักจะมีสายด่วน มักจะมี สายเร็ว สายออกก่อนเที่ยง เพราะว่าก่อนสิมีสายโน่นนี่นั่น ก็เพิ่นสิมีสายโน่นนี่นั่น เพราะว่าเพิ่นได้โตเด็ด มา เพิ่นสิมาฟันธง ว่าเป็นตัวใดแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มือนี่ มีสายนครสวรรค์มาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายนครสวรรค์นี่ สายนครปฐมสายนครสวรรค์ หรือว่า สายด่วนต่างๆมักจะมีมากก่อนหวยออก เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี เฮาเป็นผู้เบิงเลือกเบิงอาจารย์ใดที่ถือใจเลือกเบิงเซียนใดที่มัก กดติดตามไว้ค่ะพี่น้องถ้าเฮามัก นำอาจารย์ใด นำเซียนใดนำสำนักใดเฮากดติดตามไว้เนาะค่ะ การที่จะไปคอมเมนต์ที่อาจารย์เพิ่นลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็คิดว่าหวังดีต่อเฮา หรือว่าเพิ่นสิบ่หวังดี เพิ่นมาลงตัวเลขในแนวทางให้เฮาเบิ่ง การที่คอมเมนต์ ที่ไปเว้าอาให้ เซียนเพิ่นหรือว่าอาจารย์เพิ่นเสียหมกเสียใจ แม่ครัวก็บ่อยากให้สมควรที่จะไปคอมเมนต์หาบ่มักเฮาก็ถัดไป เฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องเบิ่ง เนาะค่ะพี่น้องเฮาเฮาบ่ต้องไปคอมเมนต์เพิ่นโน่นนี่นั่นโอ้ย คันว่าอาจจะบ่แม่นเรื่องจริงเออบ่แม่นเรื่องจริงเฮาก็บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง เฮาบ่มักเฮาก็ถัดไปให้ผู้เพิ่นสนใจให้ผู้เพิ่นเบิ่ง เอฟ ซี หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นมักเดี๋ยวเพิ่นสิคอมเมนต์เพิ่นสิติดตามดอกเกิดเพิ่นบ่มักคำเว้าหรือเพิ่นมักตัวเลขจังซี่ก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะก็ขอบคุณที่คอมเมนต์มาดีขอบคุณที่คอมเมนต์ให้ช่องแม่ครัวอ่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันขอบคุณที่ติดตามสุขูสุคนเด้อพี่น้องอ่าแต่ว่าแต่ว่าอาจารย์เที่ยเพิ่นสิได้ตัวเลขแนวทางมาแต่ละเลขสิบตัวเที่ยสิได้มาตัวหนึ่งสองตัวบ่แม่นธรรมดาผู้เฮ็ดสูตรเป็นก็ถือว่าเก่งผู้เฮ็ดสูตรบ่เป็นบ่เป็นพี่น้องจักสิเอาตัวเลขตัวใดมาซื้อแม่ครัวเคยเว้าหลายเที่ยอยู่เรื่องนี้จักสิเอาตัวใดมาซื้อเฮาก็ต้องเห็นใจผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรบ่เป็นนำผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรเป็นเพิ่นเฮ็ดมาให้ผู้ผู้เฮ็ดสูตรบ่เป็นเบิ่งผู้เฮาเฮ็ดเป็นกะเออเฮาเบิ่งแล้วเออบ่ถูกใจกะแล้วไปเนาะค่ะพี่น้องถ้าถูกใจเฮาก็คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าถูกใจกดติดตามอ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อดีเป็นมื้อดีเป็นมื้อยิ้มรับโชครับใส่ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเงินหลั่งไหลเข้ากระเป๋าสุขูสุคนสำหรับแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี แม่ครัวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อหยังมื้อเลขออกรัฐบาลไทยออกบานนี้สายด่วนสายด่วนของไผขามาเซียนแดงนครสวรรค์เลขวิ่งตัวเดียวมาเป็นคลิปแรกเพิ่นอยากลงแต่หลายงวดแล้วเพิ่นหังบ่กล้าโทรมาหาแม่ครัวมื้อนี้เป็นมื้อใจสันวันดีแบบใดผู้แม่ครัวได้รับโทรเซียนแดงนครสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเลขตัวเดียวของเพิ่นสิถึกใจพี่น้องบ่มื้อนี้ได้พิจารณาแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะมาค่ะมาเบิ่งตัวเลขนำกัน ส่งมาด่วนๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อส่งมาด่วนๆ <coughs> มื้อนี้เป็นมื้อโชคดีของเฮาเด้อพี่น้องเด้อยิ้มรับความร่ำรวยอ่ามีผู้ใดฝันดีแน่นอมื้อนี้นอแม่ครัวเราฝันว่าเห็นงู <coughs> สายด่วน ลงไปไว้เด้อแม่ครัวว่าสั่นละว่า สายด่วน เซียนแดง นครสวรรค์ สายด่วนนครสวรรค์ เลขวิ่งตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายวิ่งมือนี่ บ่สมควรพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง สายวิ่งสายแลนสายออกกำลังกายห้ามพลาด จัดหนักจัดเต็มเลขวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเด้อพี่น้อง บ่ได้วิ่งหลายตัวบ่ได้แล่นหลายตัว วิ่งบนตัวเดียว อันนี้สายวิ่งแท้ มาหอดตอนใดแม่ครัวลงตอนนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนแดงนครสวรรค์คลิปแรกเด้อพี่น้องนี่เด้อ คลิปแรก ที่แม่ครัวได้ลง ของเซียนแดง ทางนครสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบนหนึ่งตัวเดียว เป็นได้ที่หน่วยสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หน่วยสิบ เป็นได้ที่หน่วยสิบบ่ปักหลักแต่ว่าวิ่งตัวเดียววิ่งบนหนึ่ง วิ่งล่างเจ็ด เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับเซียนแดงนี่คือของแท้ วิ่งเซียนแท้นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าวิ่งเซียนแท้ หนึ่ง บนวิ่งบนหนึ่งวิ่งล่างเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณามักเข้ากับคอยจัดบ่มักเข้ากับ เบิ่งไว้เป็นแค่แนวทาง ให้พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนคือแม่ครัวเว้านี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักเข้ากับจัดไปบ่มักเข้ากับเบิ่งแล้วเข้ากับลูดกายไป เนาะค่ะคันเฮาบ่มัก เนาะเอาให้พี่น้องโชคดีกับสายวิ่งสายแล่นสายออกกำลังกายผู้ใดแล่นเร็วผู้นั้นได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดแล่นเร็วผู้นั้นได้ที่หนึ่งเอา พ้อกันคลิปหน้าถ้ามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเอาพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ